น้องกินข้าวนี่แหละอาหารบ้านๆเราเนาะมีน้ำพริกมีผักนี่แหละค่ะ แล้วก็มีปลาเยอะ จนจนลูกสะใภ้นี่จมแล้วจมอีกทำอะไรเยอะแยะ จนจนลูกสะใภ้นี่จมแล้วจมอีกทำอะไรเยอะค่ะ อันนี้ก็น้ำยาขนมจีนนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ปลาแดกปลาแดกบองของย่าเลยค่ะ
ลาบ
กับข้าวต้องต้องแบ่งชนชั้นค่ะ อันนี้ก็น้ำยาขนมจีนนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ปลาแดกปลาแดกบองของย่าเลยค่ะ
ลาบ
กับข้าวต้องต้องแบ่งชนชั้นข้าวอยู่กับย่าเด้อนี่ย่าย่าย่านี่ นี่ย่าเพิ่นกินข้าวนี่คุณย่านี่วัยแปดสิบหกนะคะ ยังแข็งแรงดีค่ะวันนี้
จะไปลกหญ้าให้ผักจักแป๊บนึง
อืม เออย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นกินข้าวเสร็จเพิ่นก็จะไปลกยาเข้าใจคำว่าลกยาบ่
ถอนหญ้า
เออไปถอนหญ้าอะไรมาเนาะเออจะเอาแบบวัชพืชนะออกอ่ะที่แกปลูกผักเอาไว้นะเยอะแยะอันนี้ก็ปลาทูนะคะปลาทูที่แบบว่า มันเริ่มมีกลิ่นเนาะเอาให้เอาให้น้องแมวนะน้องแมวบ้านนี้ไม่กินค่ะปลาทูมีกลิ่นนะ นี่ผัก มีผักลวกที่ย่าแกเก็บมาจากสวน แล้วก็มีอุ้ยอันนี้ต้มจืดค่ะอันนี้ต้มจืดต้มจืดอะไรหน่อไม้ เป็นคนพูดเพราะสนองหูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรนี่ก็น้ำพริกเออ
ปลาทูเค็ม
เออปลาทูเค็มค่ะนูกับข้าวย่านี่หลายหลายเด้อแต่เวลาเพิ่นกินข้าวนะเพิ่นกินได้สองสามคำแต่กับข้าวแกนี่เยอะปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อเฮ้ยแย่ จนจนลูกสะใภ้นี่จมแล้วจมอีกทำอะไรจะเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ เฮ้ยแย่ จนจนลูกสะใภ้นี่จมแล้วจมอีกทำอะไรเยอะอันนี้อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะคะ ย่าเพิ่นหัวเราะ มันแมนบล่ะเออเออเออ กินข้าวกินข้าวเด้อเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ ไม่แม่ต้มจืด
ลูกหมู
กระดูกหมูใส่หน่อไม้สดๆเลยค่ะอันนี้อันนี้ย่าหมายเอามาให้ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็น้ำยาขนมจีนนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ปลาแดกปลาแดกบองของย่าเลยค่ะกับข้าวต้องต้องแบ่งชนชั้น
ลาบ
มาพี่น้องมากินข้าวกันอันนี้ไม่รู้ว่าข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะ จะกินเช้ากับเที่ยงเป็นเวลาเดียวกันวันนี้ก็จะแนะนำวันนี้ก็มากินเป็นอันนี้อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะคะ ย่าเพิ่นหัวเราะ มันแมนบล่ะเออเออเออ กินข้าวกินข้าวเด้อปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ ฉันค่ะฉันฉันวันนะ ลูกสะใภ้กินอีกอย่างหนึ่งย่ากินอีกอย่างหนึ่งเออจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องกินข้าวเนาะ นี่ก็ข้าวเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ ปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ มาพี่น้องมากินข้าวกันอันนี้ไม่รู้ว่าข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะ จะกินเช้ากับเที่ยงเป็นเวลาเดียวกันวันนี้ก็จะแนะนำวันนี้ก็มากินอะไรแม่ต้มจืด
กระดูกหมู
กระดูกหมูใส่หน่อไม้สดๆเลยค่ะอันนี้อันนี้ย่าหมายเอามาให้ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ ค่ะสุดท้ายก็ต้องมาทอดค่ะมาทอดแล้วคนคนก็กินนี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวเด้อหิวแล้วค่ะหิวแล้วเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ ฉันค่ะฉันฉันวันนะ ลูกสะใภ้กินอีกอย่างหนึ่งย่ากินอีกอย่างหนึ่งเออจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องกินข้าวเนาะ นี่ก็ตั้งปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อในนี้ก็น้ำพริกเออ
ปลาทูเค็ม
เออปลาทูเค็มค่ะนูกับข้าวย่านี่หลายหลายเด้อแต่เวลาเพิ่นกินข้าวนะเพิ่นกินได้สองสามคำแต่กับข้าวแกนี่เยอะข้าวอยู่กับย่าเด้อนี่ย่าย่าย่านี่ นี่ย่าเพิ่นกินข้าวนี่คุณย่านี่วัยแปดสิบหกนะคะยังแข็งแรงดีค่ะนี่นี่นี่ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้มีแรงไปทำงานเนาะย่าเนาะนี่ วันนี้มีแผนทำอะไรเนี่ย เนี่ยจะเฮ็ดหยังนี่แหละ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตกินข้าวนะคะมามาชวนพี่น้องกินข้าวนี่แหละอาหารบ้านๆเราเนาะมีมีน้ำพริกมีผักนี่แหละค่ะแล้วก็มี เป็นคนพูดเพราะสนองหูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นข้าวอยู่กับย่าเด้อนี่ย่าย่าย่านี่ นี่ย่าเพิ่นกินข้าวนี่คุณย่านี่วัยแปดสิบหกนะคะยังแข็งแรงดีค่ะ นี่ผัก มีผักลวกที่ย่าแกเก็บมาจากสวน แล้วก็มีอุ้ยอันนี้ต้มจืดค่ะอันนี้ต้มจืดต้มจืดอะไรหน่อไม้ มาพี่น้องมากินข้าวกันอันนี้ไม่รู้ว่าข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะ จะกินเช้ากับเที่ยงเป็นเวลาเดียวกันวันนี้ก็จะแนะนำวันนี้ก็มากิน แต่ก็ ไปก็ไม่ให้ไม่ให้ไปนานหรอกเดี๋ยวมันมันร้อนเนาะเดี๋ยวไปอยู่ในสวนอยู่คนเดียวเดี๋ยวเป็นลมมาไม่มีใครเห็นใช่ไหมเออไม่มีใครเห็นเฮ้ยแย่ จนจนลูกสะใภ้นี่จมแล้วจมอีกทำอะไรเยอะข้าวอยู่กับย่าเด้อนี่ย่าย่าย่านี่ นี่ย่าเพิ่นกินข้าวนี่คุณย่านี่วัยแปดสิบหกนะคะยังแข็งแรงดีค่ะถอนหญ้าเดี๋ยวพูดพูดลกยุงลกยาเดี๋ยว เอ ไอ มันก็บอกเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเออ แกก็จะไปทำทำก็ที่เรียกว่าไปไปไปดึงยงดึงยา แต่ก็ ไปก็ไม่ให้ไม่ให้ไปนานหรอกเดี๋ยวมันมันร้อนเนาะเดี๋ยวไปอยู่ในสวนอยู่คนเดียวเดี๋ยวเป็นลมมาไม่มีใครเห็นใช่ไหมเออไม่มีใครเห็นปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อเอาแม่ต้มจืด
กระดูกหมู
กระดูกหมูใส่หน่อไม้สดๆเลยค่ะอันนี้อันนี้ย่าหมายเอามาให้ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ ถอนหญ้าเดี๋ยวพูดพูดลกยุงลกยาเดี๋ยว เอ ไอ มันก็บอกเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเออ แกก็จะไปทำทำก็ที่เรียกว่าไปไปไปดึงยงดึงยานี่นี่นี่ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้มีแรงไปทำงานเนาะย่าเนาะอืม วันนี้มีแผนทำอะไรแม่ เนื้อจะเห็ดหยังถอนหญ้าเดี๋ยวพูดพูดลกยุงลกยาเดี๋ยว เอ ไอ มันก็บอกเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเออ แกก็จะไปทำทำก็ที่เรียกว่าไปไปไปดึงยงดึงยาอันนี้อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะคะ <laughs> ย่าเพิ่นหัวเราะ <laughs> มันแมนบล่ะเออเออเออ กินข้าวกินข้าวเด้อโอ้กับข้าวเยอะแยะเลยอันนี้ก็มีขนมจีนค่ะอันนี้ก็มีผู้เด็กค่ะอันนี้ก็น้ำยาขนมจีนนะคะ อย่างนี้ อันนี้ก็ปลาแดกปลาแดกบองของย่าเลยค่ะกับข้าวต้องต้องแบ่งชนชั้นเนี่ย
ปลา จะไปลกหญ้าให้ผักจักแป๊บนึง
อืม เออย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นกินข้าวเสร็จเพิ่นก็จะไปลกยาเข้าใจคำว่าลกยาบ่
ถอนหญ้า
เออไปถอนหญ้าเนี่ยปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้ออ่าเนาะอ่าจะเอาแบบวัชพืชนะออกอ่ะที่แกปลูกผักเอาไว้นะในนี้ก็น้ำพริกเออ
ปลาทูเค็ม
เออปลาทูเค็มค่ะนูกับข้าวย่านี่หลายหลายเด้อแต่เวลาเพิ่นกินข้าวนะเพิ่นกินได้สองสามคำแต่กับข้าวแกนี่เยอะอันค่ะชนชั้นวันนะ ลูกสะใภ้กินอีกอย่างหนึ่งย่ากินอีกอย่างหนึ่งเออ จะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องกินข้าวเนาะ นี่ก็ทั้งถอนหญ้าเดี๋ยวพูดพูดลกยุงลกยาเดี๋ยว เอ ไอ มันก็บอกเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเออ แกก็จะไปทำทำก็ที่เรียกว่าไปไปไปดึงยงดึงยาปลาทูแค่นี้ก็แซ่บแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ ไม่ว่าแม่ต้มจืด
กระดูกหมู
กระดูกหมูใส่หน่อไม้สดๆเลยค่ะอันนี้อันนี้ย่าหมายเอามาให้ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ เยอะแยะอันนี้ก็ปลาทูนะคะปลาทูที่แบบว่า มันเริ่มมีกลิ่นเนาะเอาให้เอาให้น้องแมวนะน้องแมวบ้านนี้ไม่กินค่ะปลาทูมีกลิ่นนะวันนี้วันนี้จะกินข้าวเหนียวค่ะวันนี้ฉันจะกินข้าวเหนียว เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะว่าเมนูน่ะมันมันเหมาะที่จะกินกับข้าว เป็นคนพูดเพราะสนองหูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะอันนี้เป็นอันนี้เนาะอ่าจะเอาแบบวัชพืชนะออกอ่ะที่แกปลูกผักเอาไว้นะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเอามาแบ่งให้กินค่ะ บ้านนี้ต้องอาศัยพึ่งบารมีย่าจิตนะคะเพราะว่าจะได้กินของฟรี ทุกวันเหนียวเนาะอยากกินผักวันนี้อยากกินผักลวกค่ะ หวานหวานเลยค่ะเป็นคนพูดหวานค่ะ นี่ผัก มีผักลวกที่ย่าแกเก็บมาจากสวน แล้วก็มีอุ้ยอันนี้ต้มจืดค่ะอันนี้ต้มจืดต้มจืดอะไรหน่อไม้วันนี้วันนี้จะกินข้าวเหนียวค่ะวันนี้ฉันจะกินข้าวเหนียว